เสร็จแล้วทั้งสองผืน เอาไปสิข้าให้
มิได้เจ้าค่ะ พวกข้าเป็นเพียงทาสมิสมควรได้รับของมีค่าเช่นนี้เจ้าค่ะ
รับไปเถอะถือเป็นการขอบใจที่เองทั้งสองช่วยงานข้ามาช้านานสำหรับข้าพวกเองน่ะไม่ใช่ทาสพวกเองเป็นเหมือนครอบครัว
คุณปู่ครับผมอยากมีทาสบ้างจะได้นอนกินขนมสบายทั้งวัน
โอ้ยเขาเลิกทาสไปตั้งแต่สมัยเนี่ยหลวงรัชกาลที่5แล้วเมฆสมัยนี้ไม่มีแล้วล่ะ
อ้าวแล้วทำไมต้องเลิกด้วยล่ะครับ
ก็การมีทาสเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเมืองที่ไม่เจริญชาวต่างชาติจะใช้เป็นข้ออ้างในการยึดครองประเทศเราได้ อีกอย่างในหลวงรัชกาลที่5ทรงรักประชาชนมากพระองค์จึงเลิกทาสยังค่อยเป็นค่อยไปแถมไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อเลยสักนิด
ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ
อ้าวใครโทรมาเดี๋ยวปู่ไปรับก่อนนะ โอ้ยหลังไม่ค่อยดีพักนี้
เธอจะทำอะไรอ่ะ
ฉันอยากรู้ว่าไม่เสียเลือดเสียเนื้อคืออะไรเธอไม่อยากรู้เหรอ ตื่นได้แล้วเจ้าปากกาขี้เซา พาพวกฉันไปตอนที่เขาเลิกทาสกันหน่อยสิ ฮะ เฮ้ย นี่มันตลาดนี่
ตลาดสดสมัยรัชกาลที่ 5
ที่นี่จะมีทาสเหรอ
นะครับถ้าผมอยากเจอทาสผมต้องไปหาที่ไหนหรอครับ
ฉันนี่แหละลูกทาส ลูกนี้รับรองว่าหวานฉ่ำเลยจ้า
นะคะน้าเป็นลูกทาสจริงเหรอคะ นี่แสดงว่า เจ้านายของน้าให้มาขายของใช่ไหมคะ
เปล่าหรอกฉันมาขายเอง เมื่อก่อนครอบครัวฉันเป็นหนี้สินเยอะมากพ่อกับแม่ของฉันก็เลยต้องขายตัวเองไปเป็นทาส เมื่อพ่อแม่เป็นทาสตัวฉันเองเกิดมาก็ต้องเป็นทาสด้วยแต่ในหลวงท่านเมตตามาก ท่านสั่งให้เลิกทาสทั่วสยาม เด็กที่เกิดตั้งแต่ปีที่ท่านขึ้นครองราชย์โตมาจะไม่ต้องเป็นทาสเหมือนพ่อแม่แล้วฉันเนี่ยก็เป็นคนรุ่นแรกเลยนะ
เ
แล้วคนอื่นๆที่เขาเกิดก่อนนะก็ต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิตเหรอครับ
เปล่าเลย เพราะท่านประกาศลดค่าตัวทาส แบบนี้ก็ไถ่ตัวกันได้ง่ายขึ้น ฉันก็เลยมาขายของหาเงินไปไถ่ตัวพ่อแม่นี่ยังไงล่ะ
ดีจังเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูช่วยน้าขายของนะคะ แตงไทยหวานหวานจ้า แตงไทยหวานหวาน ฮะ
ฮะ ไปเร็วเราต้องรีบไปกันแล้ว
ขอให้น้าหาเงินไปไถ่ตัวพ่อแม่ได้ไวๆนะคะ
นี่ยังไงล่ะ ที่ต่างประเทศนะเขาเลิกทาสกันทีหนึ่งมีคนตายเยอะแยะเลยนะ แต่ในหลวงทรงทราบดีว่าการมีทาสนั้นเป็นธรรมเนียมบ้านเมืองมาแต่โบราณจึงทรงค่อยยกเลิกทีละเล็กละน้อย เพื่อไม่ให้มีคนต่อต้านต้องใช้เวลาหลายสิบปีเลยนะถึงจะเลิกทาสได้ทั้งหมด
ว้าว การเลิกทาสในประเทศของเราเป็นการให้อิสระกับประชาชนเพื่อไม่ให้ถูกกดขี่ต่อไป และในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทำให้ไม่เกิดการต่อต้านจนสู้รบเสียเลือดเนื้อเหมือนชาติอื่นๆ
รู้ไหมก่อนที่จะมีรถไฟฟ้ากรุงเทพเคยมีรถรางด้วยนะ
มันเป็นยังไงเหรอครับคุณปู่มันวิ่งบนรางไหมแล้วมันต่างกับรถไฟยังไงครับ นี่รถรางหรือเนี่ยนะครับออกรถได้เลยครับโชว์หน่อยสิครับว่าวิ่งได้เร็วแค่ไหน
แม่เราต้องกลับแล้ว
พร้อมนะไอ้หนู ไปละ